สบายดีพี่น้องมาอยู่กับช่อง ก็อบปี้ Family วันนี้เราเดินทางมาหาอาเตี่ยงครอบครัวอาเตี่ยง ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ก็อบปี้ Family นี่เด้อ
ลูกเจ้าบ่ตกป้องบ่
ตกแล้ว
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 ตกแล้วเนาะ เฮ็ดอิหยังอยู่อันนั้นน่ะ
นึ่งข้าว
นึ่งข้าว ป้ามาป้องแท้เนี่ย
ป้า สมพอแล้วตกนะ
เด้อขออนุญาตเด้อ
เออโดย
โดยแหละไม่ใช่มันเป็นคำ
ขออนุญาตเด้อ อ๋อ
อันนี้เป็นเฮือนครัวเด้อพี่น้อง
กล้าเหยียบอยู่บ่เด้
ขออนุญาตเด้อ ติดตัวนี้ เจ้าบ่ให้ลูกเจ้าบายเด้อ
บ่ฮักติเนาะ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องแน่มันชวนเฮ็ดเป็นนี่
กำลังนึ่งข้าว
อีมันชวนปลากระป๋องเป็นจังไดปลากระป๋องว่าคนตกแล้วนี่เบิ่งสภาพพากันง่อย
มันลุอีหลีนะ
ไม่ข้างเดียวอยู่กำลังนึ่งข้าววะ
เออลังนึ่งข้าว
โอ้ซุมื้อนี่ไปเวียกไปงานอยู่ไส
บ่บ่ได้ไปค่ะ
บ่ได้ไปไสเอาลูกบ่
บ่ได้ไปกนมันบ่
บ่แล้วแล้ว
เออแล้วแล้วมันเจ้าก็แล้วล่ะ
เออแล้ว
โอ้มาโอ้ว่าในปากน่ะ
บ่
อีหยัง
อันนี้เป็นเงิน
โอ้เจ้าน่ะเออขอถามใหม่ยายลูกจับไม้เด้อ
เออเออ
มันสิเดียงแค่อันนี้บ่ได้ไปเวียกใส่บ่เจ้า
บ่
โอ้และผัวเจ้าได้ไปใส่ผัวเจ้า
ไปต่อกับแชร์กับ
ไปใส่กลับ
ไปใส่กลับ
อ๋อผัวเราไปใส่กระลับ ไปใส่แต่จักโมงน่ะ
หากับไปต่อหากับไป
หาก็ไปนี่
เออ
อ๋อได้อยู่บ่แต่ละมื้อ
ได้สามโต
มื้อละจักโตสองโตบ่
สองโต
เออขายหรือกินได้
ขาย
เออผัวเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดเวียกหรอบ่เดี๋ยวนี้
บ่ก็ได้เฮ็ดเปิดเวียกอันนั้น
โอ้หมดแล้วบ่
เออ
บ่ได้ไปรับจ้างบ่หารับจ้าง
บ่มีเนาะบ่มีเพิ่นไปรับจ้างแล้ว
เออ
อยู่ไสก็แล้วเบิดแล้วเนาะ
เจ้าก็ปลูกมันได้หลายบ่ปีนี้
บ่ได้หลายนะหน่อยเดียว
ขายได้เท่าไหร่
จากเอาบ่ฮู้
จะบูเงิน
เออบ่ฮู้เงิน
อ๋อ
ได้หลายอยู่บ่
มันละหลายอยู่บ่มัน
หน่อยเดียว
ได้คันรถหนึ่ง
เออคัน
เออได้เติบแต่ว่าเจ้าเนาะเจ้าบ่ฮู้จักเงินแม่นบ่
เออบ่ฮู้จัก
เอาปัจเจ้าไปซื้อนั่นซื้อนี่แหละเจ้าบ่ฮู้เงินเจ้าสิเฮ็ดได้ได
เออบ่ได้เห็นนะไปน้องโม
ฮะ
ไปน้องโม
ไปนำหมู่
เออ
ราคาเท่านั้นราคาเท่านี้ก็จกให้เขาเนาะ
เออ
บ่เคยถูกโกงบ่
บ่
บ่ฮู้ใช่ไหม โอ้เนาะ
เงินชาวพันนะฮู้คือกัน
อ๋อก็เงิน20,000ฮู้ก็เงินฮอดแสนฮอดล้านบ่ฮู้
เออ โอ้
อืม
50ฮู้
เออแสนก็ฮู้เนาะ
แสนหนึ่งฮู้
ใบเดียวเนาะ
เออใบเดียว
อืม คันหลายๆแล้ว
บ่ฮู้
10ใบแสนน่ะล้านหนึง
เออ
ฮู้บ่เป็นนี่
บ่ฮู้
5ใบ20น่ะแสนหนึง
บ่
เอ้าเจ้านับนี่ใบ20,000 2 4 6 8 10ก็แสนหนึง
บ่ฮู้
5ใบ20,000น่ะ
บ่ฮู้
คันใบ10,000นั่น10ใบก็แสนหนึง ก็ซ้ำเงินใบพันแหละใบพันก็10ใบก็10,000ได้อันนี้ใบแสนก็ใบอันกีบก็
แม่น
ใบ10,000ก็10ใบก็แสนหนึง
คูณไปคูณไป
ใบแสนคือกัน ใบแสนก็10ใบก็ล้านนะใบนั้นซื่อๆ ใบแสนจะเข้าใจว่าใบแสน10ใบแสนก็เป็นล้าน10ใบพันก็เป็น10,000ว่ะ10ใบ10,000ก็เป็นแสนมันจะขึ้นมานี่เด้อ ไปหา10,000กันถ้าจะบ่ฮู้บ่นี่
บ่ฮู้
เงินหลายแล้วบ่รู้เนาะน้อยรู้อยู่
เงินหลายโอ้
อ๋อแบบนั้นเนาะ
เออ
ข้าวนำสำปาเป็นจังไดแน่เดี๋ยวนี้ ฮะ
อ้าว
จะว่า
ข้าวเจ้าข้าวน้ำเจ้านั่นเป็นจังไดได้มีข้าวกินอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เขาเอาชื่อช่องเป้า
อ๋อข้าวมีอยู่เนาะสองเป่า
อันมันนี้หมดแล้ว
แต่ว่าพอดีเลยล่ะเพราะว่า ข้อยซื้อแต่ของกินมาให้มื้อนี้น่ะ
อืมโอ้ย
ของกินเผ็ดปลากระป๋องอิหยังหั้นละคือว่าง่ายซะซุเจ้าเฮ็ดมันเฮ็ดหยังก็ได้เงินก็มาซื้อข้าวนี่เนาะสองกระสอบไว้เนาะตอนได้เงินน่ะ
เออ
อืม
อ๋อแบบนั้นเนาะเหลือประมาณจักโลเดี๋ยวนี้ข้าว
มา2 โลโลนึง
เนาะอะไรก็เฮาได้ซื้อมีมา
ผัวเอาเฮ็ดใหม่เฮ็ด
3 แก๊ส
ใหม่ชื่อเขา
เฮ็ดใหม่แล้วมาซื้อข้าว
เออ
อืม
อ๋อ
ใครอยู่ยังมีข้าวเนาะ
ไม้อิหยังน่ะ
ไม่
มันจุดถ่านบ่
เออ
อืม
ไม้จุดถ่านเนาะ อันนี้น้องปลากระป๋องเชียง
ยิ้มตลอดนะ
เขาเชื่องซ่าได้เด็กน้อยตัวนี้เขาเชื่องซ่า แบบ ง่อยง่อย หรือว่าต้องเป็นหิวข้าวบ่เขาหิวบ่
บ่
บ่ได้หิวแต่ว่า เบิ่งลักษณะเขาคือแบบเชื่องซ่าแบบง่อยๆแบบนั้นนะ
อ๋อแม่นี่เนาะ
อืม
มันบ่ไหวเนาะ
เออมาไหวกินข้าวมาไหวนี่ กิน ปลานี่นี่ มันกิน
อันนี้ไหวบ่
เออไหว
เบิ่งฮู้จักอยู่
อยากมัน
ผู้นี้ก็เป็นสิเป็นแบบเชื่องซ่าจับหยังก็ง่อย
ไป
ง่อยแบบซ่าแบบอันนี้
ชากินข้าวชา
เฮ็ดหยังก็ซ่าอีก
เออชา
อืม
เอ้ยนี่ก็กิน
ผู้นี้นี่ไว ปั๊บปั๊บเลยบ่
เออปักปักปักมัน
เด็กน้อยเนาะ
ใหญ่มานี่เจ้าสิได้ให้ผู้นี้แล้วนี่ เวลาเราเฮ็ดเวียกเราเฮ็ดบ่ได้ใจคนซ่าเด้ <laughs> อยู่กับยังอยู่แต่อันเก่าแล้วมันสิเป็นแบบนั้นเด้ คือว่าแล้วลูกแม่เดียวมันก็ต่างกันได้แบบว่าเรื่อง ความเชื่องช้านี่ ผู้ไวก็ปับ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 เฮ็ดหยังก็
แม่น
คือผู้ช้านี่แหละง่อยง่อยนั่นแหละ
เน้นคุณภาพ
คันผู้ไวอีหลีก็ไวพร้อมละเอียดพร้อมก็มีเขาเคยนะเขาสิ้น ผู้ที่ช้าแล้วไปเฮ็ดไวน่ะเสียเลย คันเฮ็ดช้ายังบ่ละเอียดแล้ว
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ฮะ
ได้หยังกินมื้อนี้นะ
อะไรในนะ
นึ่งข้าวซื่อๆบ่
ชะปลาบ่มีปลา
เจ้าไปซาป่า
เออบ่มีปลา
ซาปลาบ่ได้ปลาซ้ำ
ซาอยู่ไสน่ะ
ชะอยู่ห้วย
ห้วยลุ่มบ่เนาะ
แสดงว่าบ่ได้มื้อนี้ บ่ได้จักโตเลยนี่
บ่ได้เลยตัวหนึ่ง ไหน
ใหญ่บ่
น้อย
ส่ำใด
เท่านี้
ส่ำนิ้วมือนี่
เออนี่เท่านี้
สิแบ่งกันได้บัดนี้
น้อย
ทิ่มซ้ำ
หมดเด็กน้อยเป็น
อ๋อเด็กน้อยเอามากินแล้ว
ตีเอา เออ
อ๋อ บ่ได้เอานอนนำติหมานี่
บ่
ฮะ นอนนำไผหมานี่
นอน อยู่นี่อยู่ทาง
นอนอยู่เรือนหรือนอนอยู่กองตาราง
อยู่ตาราง
บ่เฮ็ดมันลูกบ่เฮ็ดมัน
ยอดอะ
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดมันสิผิดคลิปสิติดเหลืองนะ
ใช่กัน
ทำลายสัตว์นะ
อันนั้น ดูให้มา
เสียง จ้าขนม ฮะ
ยิ้มดีๆปิ้นหน้ามาดีๆปิ้นหน้ามาดีๆ
เว้าดังๆเว้าดังๆพี่น้ำพี่ เว้าดังๆอยากบ่จ้าบ่
คันอายแล้วบ่ได้จ้าขนมก็
<laughs> จะลองมาแล้วกับข่อย แล้วเราได้จะได้ คือ แบบสิแล้วอยู่แบบนี้อำนาจอยู่ตี้ลูกเต้าจ้ะนี่
เอออาบน้ำ
อาบแล้วบ่มื้อนี้
เออมาอาบน้ำ
อาบแล้วก็ไปเล่นต่อเนาะ
ยายลูกจกปาก
เด็กน้อย
จกปากไปเพียงขี้มูก
เอออยากนอน
มันก็นัวแล้วแบบนี้
ว่ามา
<laughs> จะบ่เข้มบ่หำ จะบ่เข้มมือบ่ สิเข่าเด้อ ขออนุญาตไปมันสุกแล้วบ่น่ะ อ๋อเรามาพริกซื่อๆเนาะ
ไม้ก็
เวลาเราสิเป็นตาย้านมันตกป่อง เด็กน้อยลูกเจ้าเคยตกบ่ตารางเฮือน
เออเคยตก
ตกบ่อนใดนี่
ตกบ้านนี้นะ
ผู้ใดน่ะตก
บ่นะ
นี่นี่ผู้นี้นี่
<laughs>
เอาหัวลงก่อนหรือเอากระโตลง
เอาหัว
อ๋อใครแต่คอบ่หักเนาะ
มันไม่ได้ให้
ตกก็บ่ให้
บ่
โธ่ คือว่าเด็กน้อยมันบ่มีแฮงสิเว้านะลักษณะแบบนั้นนะแต่เขาเมื่อยก็เพลีย
คือสิแค้นพุ่นละ
บาดข่อยอักเสบไปนี่นะ
น่ะ
บ่ดีจักเทื่อ
โอ้ย
อย่าอมอะไรลูก
เบิดแล้วนัวเบิดแล้ว
จอยvậy อ่ะอ่ะ
แอะ เฮ้ยไม่รุดได้เสียง จับแขนเสียง เด้อเดี๋ยวค่อยสิเอาเครื่องมาให้เด้อ
เออ đâu
เอาของกินมาให้ ไปเอาเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้
มาขนเอาเครื่องนี่รถ ครบแล้วติเนาะ
คนไปเลย
เดี๋ยวขนเครื่องกันพี่น้อง ขนขึ้นมาให้เพิ่นแล้ว
โอ้พอดีเอาเครื่องมาพี่น้องเอ้ยเอาเครื่องมาไว้
มี 3 แก๊สเนาะ
เท่าเข่าก่อน ใส่กระสอบเลยบ่ โดยเลย
Đâu
มี3แก๊สปลากระป๋อง3 แพ็ค
แม่นบ่
Ừ
ฮะ
được.
โดยเลย ถ้วยบวกก็ยังมีอยู่บ่
Ừ đang mi.
โดยเลยยังมี
Đâu
บ่แม่นจานตั้งแต่เขามาให้บ่น่ะ
Ừ chan cho mà hay
อ๋อ เดี๋ยวนะพี่น้อง เขาให้บ่มันแดงๆแบบนี้นะ
Ừเขาให้
อยากตกฟองนะพี่น้องเลย
อาเชียงจ้าบ่ขนม ยิ้มดีๆยิ้มดีๆ
เว้าดังๆก็จะกินเว้าดังๆ จ้าบ่ขนม จ้าบ่ ดังๆแหละ
เอาว่าดังๆ นี่ขนม
ไม่กระด้ามบ่มีซะ
บอกว่ามัน
อ้าว ไม่กระด้ามเฮ็ดเอาง่ายๆนี่
มีอันนั้นแน่นั่นนี่ เสียม
โอ้หมาปนโก มาน่ะอย่าเอาขึ้นเฮือนมาน่ะมันจะเปื้อน เวลามันเลียหยังมันเป็นแบคทีเรียได้พยาธิว่าซั่นซะ
แม่น
รู้บ่หมามันกินหยังกินขี้
เออกินขี้
เอาเลย
แล้วก็มาเลียปากคนแล้วบัดนี้
นี่มานี่ไม่ได้กินเขา
กินขี้อย่างเดียว
กินขี้
เอาเลย
ป๊า
มาดำๆนี่กินขี้อย่างเดียวมันบ่
เออ
เจ้าอย่าเอาให้มันอยู่กับลูก
มีจก เสียมแล้วก็ซ้วน
มันเลียปากอยู่มันขี้มันพยาธิใด
แล้วก็ปลากระป๋อง แล้วก็ขนม เพิ่ม2แพ็ค
เลี้ยงก็เลี้ยงได้แต่บ่ต้องเอาขึ้นเฮือน แบบว่า
แม่น
มันบ่แม่นหมามันอยู่ในหัวในกำแพงเด้เฮาเลี้ยงตัวทีตัวแดน มันบ่กินข้าวเอาข้าวกินก็บ่กินบ่
เออเขากิน
มันลึงละ
มาก็มมาก็นี่ไม่กินเขา
แต่ตัวดำบ่กิน
เออตัวหลังไม่กิน
คันคนเข้าป่าน้ำลังแล้วแม่นบ่
เออ
หั่นน่ะกินขี้อย่างเดียวเพราะว่า
đâu
เขาอาศัยแบบว่า ถ่ายตามป่าเนาะเพราะว่าเฮือนบ่มีห้องน้ำเลย
cho mà ừ đâu
เราก็เคยอาศัยใช้ชีวิตแบบนี้คือกัน โอ้อยู่หมูก็กินคือกันหมูนี่เหี่ยวแห้งมาก
อืม
บ่ตกไปเด้อ
เบิ่งเขายืนนี่ก็
ให้ก็ปีอยู่
ยังอีกหน่อยหนึง
อยู่พุ่นไปมันไกลโพด
แม่น
อยู่นี่ล่ะพอดีมันห่มแน่เนาะ
พอดีวิดแดดหน่อยหนึง
เด้อเดี๋ยวสิว่าสิฟังเอา ก็มาถือนี่บ่าเด้อเดี๋ยวมาสิ ใจเครื่องให้เบิ่ง
มามามาเนี่ยมาเนี่ย
จะเอาถอยหลังไปจ้ะ เอาไป
อ๋อเป็นตะตกขนาด
เอานะบ่ฮักเด้อ เพราะยันเดียวมันเงื่องไง อันนี้นี่ขนมเด้อนี่เด้อ เจ้าหญิงยังเขาเอิ้นยังวะ
จ้าบ่
อยากก็หมู
ยังมาลืมเสียเลย เอลซ่า
ลืมเลยนะ เออเอลซ่า เจ้าหญิงเอลซ่าอันนี้นะ
เลย
ขนม โอ้ อันนี้ก็ขนม อันนี้ ปลากระป๋องเด้อนี่ปลากระป๋องเดี๋ยวที่ใจให้พี่น้องเบิ่งก่อนโอ้ยมันยากวนว่างเลยนะพี่น้อง
โดย
กระเทินไปมาสัมภาษณ์เราอยู่นี่ก็พอดีวันหนึ่งข่าวนะ ก็เลยเหมาะเพราะเด็กน้อยว่าอย่าให้เขาเยอะเคลื่อนย้ายไปได้ ปลากระป๋องอันนี้
ยังก็จะตกไง ปลากระป๋อง3แพ็ค
นี่ แล้วก็น้ำปลา อันนี้ใส่ถุงให้คือเก่า เพราะยามมันตกอันนี้ แล้วก็มี มาม่า3แก๊สอันนี้ก็เอื้อยฮักจากฝั่งไทย อันนี้นะ จกซ้อนนี่เจ้าได้อยู่บ่
บ่
บ่มีเนาะ
บ่มี เลย
จกซ้อนเสียม อย่าให้ลูกลิ้นเด้อ
เลย
แม่นรักษาไว้ดีๆ
รักษาไว้ดีๆโอ้ยสิตกเฮือน เฮือนครัวแต่เก่าเฮือนเราอยู่นี่แต่เก่านะ
อืม
เด้อเดี๋ยวก็สิว่ากระติกอันนี้นะกระทังใส่น้ำ
เลย
ไว้กินอันนี้ บัวนี่จะมีอยู่ว่าบัวนี่
บ่มี
บัวหดผักจะหดได้จ้ะ
เอาไหม
พุดนำบ่ตกอันนี้
เออเจ้าเฮ็ดสวนอยู่ไสนี่
อ๋อ
เพิ่นอยู่ห้วยนะ
อ๋อผักได้กินอยู่บ่ผักน่ะ
กินหมดแล้ว
อ้าว
หมดแล้ว
เออหมดแล้วกิน
อ๋อ
เด็ดตลอดเลยเนาะ
โอ้หมดปานนั้นเหรอผักกันเนาะ
เออหมดยัง
ทุกคนไปปลูกแล้วกินบ่หมดได้
หมดแล้วยังผักโบ
โอ้ย ยังผักบัว
เออผักโบ
ผักกาดนี่ทั้งแกงทั้งหยังเนาะ
แกงก็ปลา เลย
คือจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยครอบครัวอาเตียง แม่ก็ฮู้แน่บ่ฮู้แน่พ่อก็ สำคัญกับแม่เนาะ
เออ
เจ้าก็ส่ำกันเลย บัดนี้
แม่เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
แม่เจ้าก็บ่ฮู้บ่
แม่เฮาอยู่บ้านบ่ลง บ่ฮู้คือกัน
ลูกเจ้าหัวถูกถึงไม้ หัวถึงไม้มันจะดังตัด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 ถึกอันนี้ถึกอันนี้ เจ้าฮะ ฮะเจ้าละบ่ หัวลูกเจ้ามันถึงไม้มันดัง
เออ เลย
<laughs> บ่ฮู้ จังซั่นเลยเด้ออันนี้เอ้าขอบคุณขอบใจผู้ใหญ่ใจดีแน่นี่
เออเด้อ
อวยพรเพิ่นให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เออ
เว้าเบิ่งแหละ
อยู่ดีมาแห้ง
สุขเงินมันค่ำเว้านำข้อย
เออโชคดีมากครับ
ให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรง
ให้ร่ำให้รวย ให้เกินให้แรง
ความไข้อย่ามี
เออของไผ่ฮะไม่มี
<laughs>
<laughs> โอ้โห
เราเว้าบ่เป็น
เราว่าบ่เป็น
เราบ่รู้จักได้เราหมายความว่าแนวใด
แบบว่า ซุเจ้าก็ผูกคอต่อแขนอยู่บ่
บ่
แม่แต่เก่านี่ตอนเจ้ายังน้อยก็บ่ได้ผูกบ่พ่อแม่บ่ได้ผูกให้บ่
บ่ไม่ได้พูด
แบบว่ามัดแขนมัดหยังหั้นนะ
มัดแท้
เอาฝ้ายขาวๆไปนี่นะนี่
นี่ๆๆแบบลูกเจ้าหั้นเด้
เออปุ๊บ
มัดบ่นี่แบบแขนก่อนเนี่ย
เออมัดเท่านั้น
เวลามัดก็อวยพรให้กันแม่นบ่
เออ
มันมีอยู่แล้วแต่เราอธิบายแล้วบ่ถูก
นี่เราบ่เข้าใจความหมายเรา
แบ่งกันกินเด้อขนมสองซบปลากระป๋องอีหยัง
เออโดย
ก็สิก้มอยู่ดอก
หลายอย่างอันนี้ก็คือเราเว้าอีกเทื่อนึงเนาะย้ำเนาะ คือเอามาแทนเพิ่นที่แท้เอื้อยเพิ่นให้เราหักเอา ค่าน้ำมันอิหยังนะแต่ว่า เอาแต่ตัวนั้นมาใส่ตัวนี้เลย แบบว่า ครั้งก่อนเราบ่ได้เอามาให้เด้ เราก็ครั้งนี้เราก็เอามาให้พวกกระติกพวกจกพวกช้อนพวกหยังนะ แต่ทดแทนเพราะครั้งก่อนเราบ่ได้เอามาให้ เนาะ สั้นๆแหละพี่น้องเอ้ยจังไดก็ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงเนาะ
สิกลับแล้วบัดนี้นะ จั่งซั้นแหละพี่น้องบัดนี้เราก็สิได้เดินทางกลับแล้ว ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่อง ก็อบปี้ Family นี่เด้อ ผู้ใดที่ว่าอยากสนับสนุนช่อง ก็อบปี้ กับ ID LINE อยู่ นำคลิปนั้นแหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ละ บาย ยังอันนี้นี่ ลืมผ้า เกือบลืม
เอาไว้ดีๆยังผ้าลืมผ้า
เกือบบ่เห็น
เกือบบ่เห็นผ้าพี่น้อง ผ้า
ซั่นแหละพี่น้อง
อย่าให้ลูกลิ้นเด้อนี่เด้อ
เราสิเดินทางกลับแล้วบัดนี้ บาย